สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาก็เห็นเสื้อผ้าสวยๆเลยค่ะ พอดีวันนี้มีของมาส่งจากผู้ใหญ่ใจบุญค่ะ ผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งท่านได้เมตตาแม่กิ่ง ท่านเห็นว่าแม่กิ่งขายเสื้อผ้าอยู่แล้ว และพอดีท่านมีเสื้อผ้า เอ่อ เสื้อผ้าอยู่ เพราะว่าท่านเคยขายที่โบเบ้เนาะ และทีนี้เขายกเลิกไม่ให้ขาย ท่านก็เลยเลิกขายแล้วค่ะ และท่านก็เลยเห็นแม่กิ่งขายเสื้อผ้าอยู่ ท่านก็เลยส่งเสื้อผ้ามาให้แม่กิ่งขายค่ะ สินค้าพวกนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งหมดเลยนะคะ เป็นสินค้ามือหนึ่ง เป็นสินค้าใหม่หมดเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นเสื้อค่ะ เนี่ยค่ะ ทรงลักษณะนี้ เนื้อผ้าดีค่ะ เนื้อผ้าดีทุกตัวเลย สวยงามมากๆ สีสันสวยสดใสค่ะ แต่ก่อนอื่นทั้งนี้ทั้งนั้นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะคะ พอดีท่านไม่ต้องการให้เอ่ยนามค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆ แม่กิ่งก็ขอให้ท่านแล้วก็ครอบครัวของท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แล้วก็ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ท่านเห็นว่าแม่กิ่งขายเสื้อผ้า ท่านก็เลย จะให้แม่กิ่งมาต่อยอดค่ะ ต่อยอดแล้วก็ขายได้ท่านก็บอกว่าให้แม่กิ่งเอาไว้เลี้ยงลูกๆ ไปซื้ออาหารซื้อทรายแมวหรือว่าขนมให้เด็กๆค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจสีไหน สีไหนลายไหนก็แจ้งแม่กิ่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่กิ่งจะเก็บไว้ให้ค่ะ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งได้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นเสื้อสไตล์สไตล์เชิ้ตค่ะ สไตล์เชิ้ตแขนลักษณะนี้เนาะ แขนลักษณะนี้ทรงลักษณะนี้ค่ะ ยังไงก็สนับสนุนอุดหนุนแม่กิ่งได้นะคะ กับสินค้าที่แม่กิ่งขายอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่า เอ่อ ผ้าคลุมไหล่เนี่ยค่ะ ผ้าคลุมไหล่แล้วก็ผ้าถุง แล้วก็น้ำมันพิมพิลาเนาะ แล้วก็สบู่ บ้านเรามีสินค้าขายเยอะแยะเลยค่ะ ยังไงก็สนับสนุนอุดหนุนได้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงแล้วก็ไปดูเด็กๆต่อกันเลยค่ะ ไปดูเด็กๆกับความน่ารักของพวกเขาต่อ แล้วก็นี่ก็มาดูเสือน้อยกันนะคะ พี่สายฟ้า พี่สายฟ้าพาน้องเล่นเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมพี่สายฟ้าของเรา เป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้อาจจะเห็นเด็กๆเล่นไม่ไม่รวมตัวกันเยอะค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะไปอยู่มุมใครมุมมันค่ะ อ่ะคนสวยคนสวยคนสวยชัดตูนของแม่ลูก คนสวยนะคะท่านั่งของนางเหมือนเดิม เป็นสาวที่เรียบร้อยค่ะ สาวน้อยของเราเวลาเรียบร้อยก็เรียบร้อย แม่เสือของเรา แล้วก็นี่พ่อตัวดีค่ะทองพูนเมื่อกี้เกเรกับแม่ทองเพิ่ม เกเรเพื่อที่ว่าตัวเองจะได้เข้ามานั่งมานอนตรงนี้ค่ะ จะได้เข้ามานั่งมานอนที่เป เด็กๆเล่นกันเบาๆนะคะวันนี้ จะเห็นเด็กๆเล่นกันเบาๆเนาะ พอดีวันนี้แม่กิ่งถ่ายคลิปเด็กๆตอนช่วงสายๆแล้วค่ะ สายๆเที่ยงๆบ่ายๆแล้วเขาก็เลย จะไม่ค่อยคึกคักเหมือนช่วงเช้าๆค่ะ ทองทวีของเรา อาชัดตูนชัดตูนทำอะไรใต้นั้นน่ะลูกฮะ หานะคะ มุดหาของใต้นั้นทำอะไรอะลูกคนสวยของแม่เนี่ยโอ้ย พัดลมตีขนนะคะ ขนเขาจะเบาบางพัดลม พัดหน่อยก็จะปลิวว่อนค่ะ ความน่ารักของเด็กๆก็จะมีให้เห็น คนละมุมคนละมุมค่ะต่างคนต่างมุมใครมุมมัน ดูนะคะพัดลมตีขน ขนเขาจะบางๆเล็กๆผิวผิวไหวง่ายค่ะสตูลของเรา ดีอย่างทำให้น้องไม่ร้อนค่ะเพราะว่าขนขนบางเนาะ ดูหางนะคะ พี่สายฟ้าของเราก็เล่นตลอด เด็กๆเกือกกิ้งกับพื้นค่ะเพราะว่าแม่กิ่งก็เพิ่งถูพื้น บ้านเราพื้นจะเย็นค่ะ ทองแท่งวันนี้ก็พันแต่ขาแม่นะคะเดินพันขาแม่ตลอดเลยทองแท่งวันนี้ แม่เดินไปไหนก็เดินตาม พันขาไม่พอกัดเท้าแม่อีกต่างหาก งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ